โอ้ยหญ้าก็ได้จะเป็นไร จังได้ยังสิเบิดเนาะหญ้านี่ก็ดี เกิดได้เกิดดี อ่าก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องสุขูสุคนอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม วันนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผม เปิดภาพมาพ่อนากันมื้อนี้ก็อยู่ที่ทุ่งนาอีกมื้อหนึงครับพี่น้อง มื้อนี้ออกมาทุ่งให้ทุ่งนามาหาเลาะเบิ่งเขาครับพี่น้องผมมาเบิ่งแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย เขาแดงใจวายครับพี่น้อง ปุ๋ยบ่พ่อรู้ไดบุครับผมมื้อนี้ได้เอาปุ๋ยมาว่าสิมาหว่าน ซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับผมว่าสิมาหลายมื้อแล้วก็บ่ได้มาพอดีมื้อนี้ออกมาช่วงเช้าๆครับผม เดี๋ยวปุ๋ยมาหว่านเขาจักหน่อยครับพี่น้อง เนี่ย มาหว่านแต่เช้าก็เข้าไปในบ้านครับพี่น้องให้แม่บ้านเพิ่นไปธุระมื้อนี้ก็ได้วันเสาร์ แม่บ้านมันก็สิ คือเก่าเพิ่นแหละครับพี่น้องเสาร์อาทิตย์ ไปปฏิบัติธรรมเพิ่นโอ้ยพี่น้องเอ้ย หญ้าก็สุดยอดเลย หญ้าก็หลายแห้งพี่น้องเอ้ย พอดีหมองนี่เพิ่นมีน้ำในจักหน่อยครับพี่น้องก็เลยสิหว่านให้เพิ่นจักหน่อยก่อน เพื่อเพิ่นเขียวขึ้นครับพี่น้อง หว่านไปแล้วรอบนึงสิหว่านหน่อยหรือไดผู้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยบ่ค่อยงามปานใด สิหว่านซ้ำให้เพิ่น แต่ว่าหญ้าน่ะเต็มทนพี่น้องเอ้ย ใส่จังๆก็น่าบัดใส่หลายๆก็น่า แต่ว่านอกจากพอที่จุดเป็นแดงๆนะครับพี่น้อง อ่ะภาพอาจจะไกลจักหน่อยเด้อครับผมมีน้ำ พุ่นน่ะแดงไปเบิดเลยครับพี่น้องผม เดี๋ยวไปทั้งพุ่นกันครับผม เนี่ยบ่เป็นเนาะครับพี่น้องเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าก็ได้ไปทั้งพุ่นกันครับผม ตรงนี้พี่น้องว้าว แดงใจวายอยู่ ฝนก็บ่ตกครับพี่น้องแต่ก็มีน้ำขังอยู่ก็เลยสิหว่านปุ๋ยเพิ่นจังได ว่านเอาแต่พอเพิ่นจุดที่เพิ่นแดงๆนะครับพี่น้อง ตรงนี้เพิ่นแดงๆนั่นล่ะ ตรงไหนบ่แดงก็บ่หว่าน บ่ปุ๋ยบ่หลายครับพี่น้องผม มาหว่านรอบก่อนหว่านหน่อยหรือใดผู้พี่น้องไอ้หว่านบ่หลาย กาบ่ถือกันแล้วเฮ็ดหน้าปีแรก โอ้ยเจ็บโลหักครับพี่น้องเอ้ย หว่านซ้ำอีกรอบก่อนถ้าเบิ่งเพิ่นสิเขียวขึ้นให้บ่ เป็นแทบทุกงานนี่ครับพี่น้องโอ้ยเข้าก็ได้ แต่ว่าผมกักน้ำไว้ ขังน้ำใส่กับมีน้ำอยู่ครับพี่น้องช่วงล่างนี่ ช่วงบนบ่มี ช่วงบนถ้าบ่งามเดี๋ยวก็จังไดถ้าฝนตกมาจังสิว่านอีกทีหนึงครับผม พุ่นงานพุ่นก็คือกันครับพี่น้องไปว่านงานพุ่นครับพี่น้องบัดงานนี่ก็ ยังทั้งพุ่น ทั้งพุ่นก็ไข่แน่อยู่ แต่หญ้าเต็มต้นครับพี่น้องโอ้ยหญ้าหลายแห้งพี่น้องเลย พุ่นไปงานพุ่นกันครับพี่น้องบัดนี้ ไป มางานนี้ครับพี่น้องโอ้ยงานใดก็เป็นพ่อๆกันเอาโลด ซ้ำอีกก่อน ปานโดยเฉพาะจุดที่เพิ่นมีน้ำนะครับผมถ้าผุนงามมีได้งามเป็นจุดๆ เนี่ยตรงนี้บ่งามก็สิเอาน้ำ เอาปุ๋ยใส่เข้าไปอีกครับพี่น้องผม เบิ่งว่าสิเป็นจังได ถ้าเพิ่นแตกต่างก็สิเอามาใส่อีกครับพี่น้อง พี่น้องเลย คักๆแค่หน้านี่ก็ได้โอ้ ตัวสิกินเขาเนาะครับพี่น้องเอ้ย เป็นของง่ายๆก็สิได้เป็นเม็ดเป็นหน่วยออกมานะครับผม ลำบากพอสมควรครับพี่น้อง แต่ก็จังไดล่ะครับพี่น้องมันได้เห็นแล้วก็ต้อง ปรับปรุงเขาเนาะครับผม พูดแห้งหลายเลยครับพี่น้องไปว่านนะคุณ ฟ้าวกับฟ้าวครับมื้อนี้แม่บ้านมันก็สิไปคือเก่าแล้วครับพี่น้องเพิ่นสิไปปฏิบัติธรรมเพิ่น ไว้เดี๋ยวก็สิฟ้าวก็ไปบ้านครับผมเฮ็ดจังไดก็สิมานี่ไม่ หญ้ากับป๊าดโทษพี่น้องเอ้ยหญ้าหลายคักหลายเนี่ย พุ่นถ้าพุ่นพักอีหินครับผมสิได้มาถอนอยู่ มื้อใดแม่บ้านเพิ่นอยู่บ้านพุ่นละเอาสิลงมาถอน มื้อนี้เอาปุ๋ยมาหว่านก่อนครับคนโอ้ทั้งพุ่นก็งามนี่ครับพี่น้องผมของงามก็งามซะจน นี่ เป็นแทบทุกงานเลย นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ซ้ำนี้ครับผมขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้เดี๋ยวพอกันไหมครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้โชคดีสุขทุกคนครับผม ขอวันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงสู่ขู่สู่คนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม